สวัสดีจ้าเด็กๆวิชาภาษาไทยนะ วันนี้คุณครูกุ้งจะมาฝึกให้นักเรียนอ่านคำสระอมีตัวสะกด มาดูซิว่าคำสระอที่มีตัวสะกดเนี่ยมันจะมีพยัญชนะกี่ตัว เด็กๆอยากรู้ไหม อยากรู้แล้วใช่ไหมอ่ะแต่สัญญากับครูนะ เด็กๆจะต้องสะกดคำตามคุณครูทุกคำเลย วันนี้ครูจะมีทั้งหมด ยี่สิบ คำ เยอะไปไหมเอ่ย อ้าว ไม่เยอะไปเนาะ อ้าว เรามาไปอ่านกันเลยจ้า คำแรก อ้าว คำแรก กอง กอองอกอง สะกดตามเลยจ้า จอง จอองอจอง ตอง ตอองอตอง ของ ขอองอของ รอง รอองอรอง มอง มอองอมอง ทอง ทอองอทอง ตอม ตออมอตอม ออม ออมออม ผอม ผออมอผอม หอม หออมอหอม ยอม ยออมอยอม จอก จออกจอก ตอก ตออกตอก บอก บออกบอก ดอก ดออกดอก ซอย ซออยซอย หอย หออยหอย งอน งออนองอน นอน นออนอนอน ดอย ดออยดอย รอย รออยรอย ศอก สออกศอก สอบ สออบสอบ ชอบ ชออบชอบ ต่อไปหมดแล้วยี่สิบคำเป็นไงง่ายไหมจ๊ะ ง่ายเนอะเด็กๆฝึกอ่านทุกวันนะจะได้อ่านได้ ต่อไปเป็นกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ เรามาถ่าย รูปภาพกันว่ารูปภาพเนี้ยตัวฉันนั้นมีชื่อว่าอะไรอยากเล่นกันแล้วสิเอามาช่วยคุณครู ทายกันนะ อ่ะรูปภาพที่หนึ่งอ้าวเห็นไหมเนี่ยเขามีค้อนกับตะปูเขาทำอะไรกันล่ะ กอไก่ตอกขอไข่จอกคอควายออกอ่าตอบข้อไหนลูก ตอกจอกหรือออก ใช่โอ้ยมีคนตอบถูกด้วยเก่งทุกคนเลยคือตอกนั่นเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง ถูกต้องจ้ะตอกต่อไป รูปภาพที่สองอ้าวตัวเลขอะไรเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้แล้วใช่ไหม อ้าวกอไก่ทองขอไข่ฟองคอควายสองตอบข้อไหน ใช่ขอไข่ ขอไข่อยู่ในเล้าเก่งจังเลย ตอบข้อคอควายครูผิดอีกแล้วขอโทษทีนะตอบข้อคอควายไม่ใช่ข้อขอไข่อ้าวต่อไป รูปภาพที่สาม อ้าวรู้จักไหมหมวกนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้ใส่เอ่อทำนาส่วนมากผู้หญิงเขาจะใส่กันเนาะ อ่ะกอไก่งอบขอไข่สอบคอควายหอบหนูว่าเอาข้อไหน อันไหนที่ใกล้เคียง งอบสอบหรือหอบ ใช่งอบโอ้ยมีคนตอบถูกด้วยใช่เลยเขาเรียกว่างอบเขาเรียกว่างอบอ้าวจ้าต่อไปภาพต่อไป อ้าวดูเด็กน้อยทำอะไร ลุกขึ้นนั่งหรือนอนอ้าวใช่นอนดังนั้นนอนอยู่ข้อไหนกอไก่หอนขอไข่สอนคอควายนอน อ้าวข้อคอควาย ข้อคอควายถูกต้อง ต่อไปรูปภาพต่อไปอ้าวอันนี้คือฟันหมอกำลังทำอะไรเนี่ยฟันมันผุแล้ว ทำไมจ๊ะ ใครเคยถอนอ่ายกมือให้ครูที่ใครเคยถอนนะมีด้วยมีด้วยเอาดูสิคำว่าถอนอยู่ข้อไหนกอไก่กรขอไข่นอนคอควายถอนข้อไหนจ๊ะอ้าวคอควายคอควายใช่เก่งมากเก่งมาก ต่อไป รูปภาพต่อไป อ้าวอันนี้คือ อุปกรณ์ที่ใช้ การทำ เกษตรกรทำสวนทำไร่ที่เขาเรียกว่าอะไรลูกใครรู้บ้าง เสียมหรือจอบ อ้าวใช่จอบดูสิจอบอยู่ข้ออยู่ข้อไหนกอไก่กอบขอไข่จอบคอควายตอบ อ้าวขอไข่ใช่จออบจอบเก่งมากจ้า ต่อไปภาพต่อไป อ้าว รูปอะไรจำได้ไหมเอ่ยเอาไว้ทำอาหาร ใครได้แล้วน่าจะมีคนตอบได้แหละเอามาดูสิกอไก่ตอมขอไข่หอมคอควายออมอันไหนลูก เอาใช่ ขอไข่ หอมนั่นเองนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหัวหอมนะหัวหอม อันนี้เรียกว่าหอมหัวใหญ่ ต่อมาภาพต่อมาอ้าวลูกอะไรเนี่ยลูก มีเงินเละมีเงินเหลือเก็บเอาไปใส่กระปุกดังนั้นเขาเรียกว่าอะไร ออมเงินใช่ปะใช่ออมเงินเองอ่ามาดูกอไก่ออมขอไข่หอมคอควายตอมตอบข้อไหน อ้าวใช่ตอบข้อกอไก่เก่งจังเลย ต่อไป ภาพต่อไป อ้าวโอ้โหรูปอะไรอ่ะ มันอยู่ในทะเลด้วย อ้าวรู้คำตอบแล้วสิเอามาดูซิว่ามันอยู่ข้อไหนกอไก่จอยขอไข่หอยคอควายออยข้อไหนคะ อ้าวขอไข่ ขอไข่ขอไข่ขอไข่เก่งจังเลยอ่ะ อ้าวเก่งแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าเนาะไม่ให้เสียเวลานะให้เด็กๆเนี่ยเปิดไปที่หน้าสี่สิบแปด นะทำข้อสามให้นักเรียนเติมสระอ ให้มี ความหมายที่สมบูรณ์ตรงกับรูปภาพเลยเนาะแล้วก็ฝึกอ่านนะ ต่อไปหน้าห้าเอ้ยหน้าสี่สิบเก้าทำข้อที่สี่ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องโดยดูรูปภาพแล้วหนูก็เขียนพยัญชนะลงไปนะ อ่ะ เริ่มทำได้เลยนะลูกนะ ส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้หรือส่งวันอังคารก็ได้เนอะ บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า